สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเจ้าจอมแว่นนะคะ พระสนมที่พระมเหสีรัชกาลที่ 1ทรงหึงขั้นดักตีหัวนะคะ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1ดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ทรงรับเจ้าจอมแว่น เป็นข้าบาทบริจาริกาช่วงที่ไปตีเมืองเวียงจันทร์ ถือเป็นอีกหนึ่งสนมหรือเจ้าจอมที่ต้องรับมือกับความหึงของเอกภรรยา คือท่านผู้หญิงนาค ต่อมาได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ที่ถึงขั้นดักตีศีรษะด้วยดุ้มแสม เจ้าจอมแว่นพระสนมคนโปรดนะคะ เจ้าจอมแว่นอาจไม่ได้เป็นผู้มีความงามต้องตามพระเนตร แต่กลับเป็นพระสนมที่ทรงโปรดปรานและเกรงพระทัยมากอีกคนหนึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติแล้วนะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเจ้าจอมแว่นเป็นสนมเอกและโปรดให้รับใช้ใกล้ชิด เจ้าจอมแว่นนะคะเป็นธิดาขุนนางแห่งนครเวียงจันทร์เมื่อพ.ศ. 2321 รัชกาลที่ 1 ครั้งยังเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ยกทัพหลวงไปตีเมืองเวียงจันทร์คาเดียวกับอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและพระบางมาจากเวียงจันทร์นะคะ เข้ามาถวายสมเด็จพระเจ้าตากสิน ทรงรับเจ้าจอมแว่นมาเป็นข้าบาทบริจาริกาด้วย ครั้นเข้าสู่บารมีแล้วเจ้าจอมแว่นต้องเผชิญกับพระมเหสีที่มีคำเปรียบเทียบว่า มเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเขียนถึงเรื่องเจ้าจอมแว่นไว้หนังสือเรื่องโครงกระดูกในตู้นะคะเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งเจ้าจอมแว่น เข้ามาอยู่ในทำเนียบสมเด็จเจ้าพระยาแล้วนะคะ ท่านผู้หญิงที่ขึ้นชื่อเรื่องความหึงหวง มีปากเสียงกับสมเด็จเจ้าพระยาด้วยเรื่องคุณแว่นอยู่บ่อยครั้ง เนื้อหาในหนังสือตอนหนึ่งระบุว่า คืนวันหนึ่ง ท่านผู้หญิงถือดุ้นแสมไปยืนดักอยู่ในที่มืด บนนอกชานเรือน พอคุณแว่นเดินออกมาจากเรือนหลังใหญ่ อันเป็นที่อยู่ของสมเด็จเจ้าพระยา ท่านผู้หญิงก็เอาดุ้นแสมตีหัว คุณแว่นก็ร้องขึ้นว่า เจ้าคุณขา คุณหญิงตีหัวดิฉัน สมเด็จเจ้าพระยาก็โกรธยิ่งนัก ฉวยได้ดาบจากเรือนมาฟันท่านผู้หญิง ฝ่ายท่านผู้หญิงก็วิ่งเข้าเรือนที่ท่านอยู่แล้วปิดประตูลั่นดานไว้ สมเด็จเจ้าพระยาก็เอาดาบฟันประตูอยู่โครมโครม ศันสนีย์ วีระสินชัย ผู้เขียนหนังสือ ลูกท่านหลานเธอ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในราชสำนัก เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ เป็นครั้งที่สุดที่คุณหญิงแสดงออกถึงความหึงหวง ในกรณีเจ้าจอมแว่น ต่อจากนั้นท่านผู้หญิงไม่ได้อยู่ร่วมกับสมเด็จเจ้าพระยาอีกเลย ตราบจนรัชกาลที่ 1สวรรคต เจ้าจอมแว่นนะคะ เป็นผู้มีศิลปะในการเพชรทูลนะคะ คนในวังมักเรียกเจ้าจอมแว่นว่าเจ้าคุณข้างใน ส่วนเจ้าพระยาลูกยาเธอ และพระเจ้าลูกเธอให้สมญาเจ้าจอมแว่นว่าคุณเสือ เพราะความเข้มงวดและเคร่งครัดในระเบียบวินัย แต่แม้จะขึ้นชื่อเรื่องดังกล่าว จนพระเจ้าลูกเธอที่ทรงพระเยาว์ขึ้นเฝ้าพากันกลัวเกรง แต่ยามที่ พระเจ้าลูกเธอและพระเจ้าลูกยาเธอแต่ละพระองค์ต้องการความช่วยเหลือ เจ้าจอมแว่นก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เจ้าจอมแว่นเป็นผู้ใช้ศิลปะและความกล้าในการเพชรทูลต่อ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เช่น เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวง อิศรสุนทร ทรงมีความรักต่อเจ้าฟ้าหญิงบุญรอด ต่อมาดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ทั้งสองพระองค์ไม่กล้ากราบทูลรัชกาลที่ 1 แต่ก็ได้เจ้าจอมแว่นเป็นคนกลางช่วยประสานให้ ด้วยความกล้าและศิลปะในการเพชรทูล เรื่องที่เห็นว่าสมควรและถูกต้อง เจ้าจอมแว่นจะกราบทูลโดยไม่ได้เกรงกลัวต่อพระราชอาญา ซึ่งรัชกาลที่ 1 ทรงตระหนักถึงความภักดีและความสุจริตใจของเจ้าจอมแว่น จึงไม่ทรงพิโรธ หากไม่เห็นด้วยก็จะพระราชทานคำอธิบายเหตุผล เจ้าจอมแว่นยังเป็นผู้กราบทูลครั้งรัชกาลที่ 1 มีรับสั่งให้ทำโกศทองใหญ่ เพื่อทรงพระศพสมเด็จพระพี่นางทั้งสองพระองค์ และมีรับสั่งให้เชิญพระโกศเข้ามาตั้งถวายให้ทอดพระเนตร ขณะที่ไม่มีผู้ใดกล้ากราบทูล เจ้าจอมแว่นกราบทูลทัดทานว่าน่ากลัวและเป็นราง เมื่อเห็นพระโกศแล้วจะร้องไห้ล่วงหน้าเสียก่อน ศันสนีย์อธิบายว่านอกจากความกล้าและศิลปะการเพชรทูลแล้ว คุณสมบัติพิเศษของเจ้าจอมแว่นอีกประการก็คือ ฝีมือการทำอาหาร ท่านเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์ ขนมไข่เหี้ย ขึ้นทูลเกล้าถวาย เมื่อมีพระราชประสงค์จะเสวยไข่เหี้ย ที่คนโบราณนิยมรับประทานกับมังคุด แต่หายาก เจ้าจอมแว่นจึงประดิษฐ์ขนมไข่เหี้ยขึ้นแทน และเป็นที่พอพระทัยขนม ยังมีให้หารับประทานกันได้บ้างในปัจจุบัน เจ้าจอมแว่นถือได้ว่าเป็นพระสนมที่รุ่งเรืองอย่างมากในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หลังสิ้นรัชกาล ท่านได้ออกพระบรมมหาราชวังไปอยู่กับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้า กุณฑลทิพยดี พระราชธิดาพระองค์หนึ่งในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เนื่องจากทรงมีเชื้อสายเวียงจันทน์เช่นเดียวกัน เจ้าจอมแว่นไม่มีพระราชโอรสหรือพระราชธิดา และถึงแก่อสัญกรรมในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัย ไม่ปรากฏวันเดือนปีที่ชัดเจน สำหรับประวัติเจ้าจอมแว่นนะคะ เจ้าจอมแว่นหรือคุณเสือเป็นพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ที่รับใช้เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิด อีกทั้งมีหน้าที่อภิบาลพระเจ้าลูกเธอที่ยังทรงพระเยาว์อย่างเข้มงวด จนได้รับฉายาว่าคุณเสือ เจ้าจอมแว่นนามเดิมคือนางคำแว่น ธิดาเพี้ยเมืองแพน เชื้อสายกษัตริย์เมืองเวียงจันทน์มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสี่ท่านคือ 1. นางคำแว่นต่อมาเป็นพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก 2. ท้าวจามเสียชีวิตที่เมืองขอนแก่น 3. ท้าวผามเสียชีวิตที่เมืองเวียงจันทน์ 4. หญิงไม่ปรากฏนามต่อมาเป็นภรรยาท้าว คำบงซึ่งต่อมาเป็นเจ้าเมืองขอนแก่น ต่อจากเพี้ยเมืองแพน เจ้าจอมแว่นเป็นชาวเวียงจันทน์ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมาตั้งแต่พ.ศ. 2322 ขณะ ยังดำรงพระยศเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เมื่อครั้งเป็นแม่ทัพไปตีเมืองเวียงจันทน์เมื่อพ.ศ. 2321 ได้เชิญเสด็จพระราชบุตรในพระเจ้าสิริบุญสารองค์บุญ มายังสยาม โดยประกอบด้วย เจ้านันทเสน เจ้าอินทวงศ์ และเจ้าอนุวงศ์ แต่เจ้าพรหมวงศ์พระอนุชาได้หลบหนีไปเมืองอื่นเสีย ในการเดียวกันนี้ยังได้รับนางคำแว่นเป็นชายาในเวลาเดียวกันนั้น อีกทั้งกวาดต้อนชาวลาวพร้อมทั้งทรัพย์สมบัติกลับมายังกรุงธนบุรี ในการนี้ ยังได้รับเจ้านางคำแว่นซึ่งเป็นนางกำนัลของพระอัครมเหสีพระเจ้าสิริบุญสาร มาเป็นชายาในพ.ศ. 2322 เจ้านางคำแว่นขอให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกยกเว้นทำลายเมืองพานพร้าวศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายในปัจจุบัน และได้รับตามคำขอ เมืองพานพร้าวหรือค่ายพานพร้าว นี้เป็นค่ายทหารที่มั่นชั่วคราวของกองทัพไทย ปัจจุบันคือบริเวณหน่วยปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขง ศึกครั้งนี้เรียกว่าศึกนางเขียวค้อม ชาวพานพร้าวศรีเชียงใหม่ได้สร้างเจดีย์ไว้เป็นอนุสรณ์ที่วัดเขียวค้อม บริเวณบ้านหัวทราย อำเภอศรีเชียงใหม่ ไว้เป็นที่เคารพสักการะของชาวพานพร้าวศรีเชียงใหม่จนถึงทุกวันนี้ ตำนานนางเขียวค้อมมีหลายสำนวนนะคะ และชาวเมืองได้รับยกย่องเจ้านางคำแว่นเป็นเจ้านางเขียวค้อม และในครั้งนั้นนะคะ สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางมาประดิษฐานไว้ที่ค่ายพานพร้าว โดยสร้างหอพระแก้วชั่วคราวเพื่อการนี้ ส่วนราษฎรชาวเวียงจันทร์ส่วนหนึ่ง ให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองพานพร้าว ปักโค และเวียงคุก จากนั้นจึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางพร้อมทั้งนำเชื้อพระวงศ์เวียงจันทร์ ข้าราชการ กรมการเมือง รวมทั้งราษฎรชาวเวียงจันทร์ที่เหลือลงมาที่กรุงธนบุรี เจ้าจอมแว่นเป็นผู้มีความกล้าหาญและมีศิลปะในการเพชรทูลเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่มีผู้ใดกล้าจะกราบทูล ถ้าท่านเห็นว่าเป็นสิ่งสมควรและถูกต้องแล้วก็จะกราบทูลทันที มิได้เกรงกลัวพระราชอาญา ความกล้าหาญของเจ้าจอมแว่นเป็นที่ประจักษ์เมื่อปีพ.ศ. 2339 คราวที่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกายจากการว่าราชการเมือง ขณะบรรทมหลับก็เกิดพระสุบินและทรงละเมอ ทำให้ข้าราชบริพารตกใจ มิรู้ที่จะทำอย่างไรดี เจ้าจอมแว่นใช้ความกล้าหาญกล้าตัดสินใจกัดนิ้วพระบาท จนพระเจ้าอยู่หัวทรงรู้สึกพระองค์และตื่นบรรทม เจ้าจอมแว่นได้รับความดีความชอบและเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ ความจงรักภักดีและความสุจริตใจของเจ้าจอมแว่นนี้ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจึงไม่ทรงพิโรธ เจ้าจอมแว่นยังมีความสามารถในการปรุงอาหารยิ่งนัก ดังปรากฏเป็นตำนานว่า สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนั้นโปรดเสวยไข่เหี้ยกับมังคุดเป็นอย่างยิ่ง อยู่มาวันหนึ่งก็โปรดจะเสวยแต่ไม่มีใครสามารถหาได้เลย เพราะไม่ใช่ฤดูกาลของไข่เหี้ย เจ้าจอมแว่นจึงประดิษฐ์ขนมไข่เหี้ยขึ้นเพื่อถวายแทน ต่อมาหลายท่านเรียกขนมว่าขนมไข่เหี้ย ด้วยชื่อใหม่ที่ดูหรูหรา ก็เป็นเรียกชื่อขนมไข่หงส์ เมื่อครั้งทำบุญใหญ่ ฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ทรงฤกษ์เข้าทำขนมจีนเลี้ยงพระสงฆ์นับพันรูปถึงวันละเกวียน โดยเจ้าจอมแว่นผู้มีชื่อเสียงในการปรุงน้ำยาที่สุดในสมัยนั้น ได้เป็นผู้ปรุงถวายพระในการเลี้ยงนี้เอง เมื่อสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสร้างกรุงเทพมหานครและพระบรมมหาราชวังขึ้นนั้น สมเด็จพระอมรินทราก็มิได้เสด็จเข้ามาประทับ ในพระบรมมหาราชวังเลย ประทับอยู่ที่บ้านเดิมจนสวรรคต เจ้าจอมแว่นเป็นพระสนมเอกที่รับใช้เบื้องพระคนยุบาทอย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังมีหน้าที่อภิบาลพระเจ้าลูกเธอที่ยังทรงพระเยาว์อย่างเข้มงวดจนได้รับฉายาว่าคุณเสือ แม้ว่าเจ้าจอมแว่นจะมีอุปนิสัยเข้มงวดจริงจังปานใดก็ตาม แต่ความจงรักภักดีอย่างจริงใจเป็นที่ประจักษ์แก่บรรดาพระเจ้าลูกเธอและพระเจ้าลูกยาเธอ เมื่อพระองค์ใดทรงมีปัญหาสำคัญแก้ไขไม่ได้ด้วยพระองค์เอง มักจะขอร้องให้เจ้าจอมแว่นช่วยทุกครั้งทุกพระองค์ ก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มใจเสมอ จึงเป็นที่เกรงกลัวและนับถือของทุกพระองค์ เจ้าจอมแว่นรับราชการในสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกอย่างใกล้ชิด แต่มิได้ให้ประสูติพระหน่อ นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ถวายการอภิบาล พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากุณฑล ทิพยวดีอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีเชื้อพระสายเป็นชาวเวียงจันทน์เหมือนกัน รวมทั้งยังเป็นผู้ถวายการอภิบาลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยที่ประสูติแด่เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีอีก3พระองค์ คือสมเด็จเจ้าฟ้าอาภรณ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากลาง ก็คือสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลา กรมพระยาบำราบปรปักษ์ เจ้าจอมแว่นถึงแก่อนิจกรรมในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย EP นี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดเรื่องราวใดๆที่ดิฉันจะนำมาเสนอต่อไปนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดี ขอบคุณข้อมูลจากพันทิป .com gotono.org.
ศิลปะ magazine.com ขอบพระคุณทุกๆแหล่งข้อมูลนะคะ ขอบพระคุณที่ดิฉันได้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ